สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องทะลอเกมเมงนะครับ วันนี้นะครับผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลองหมุนครับหมุนตู้ machine ครับตู้นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตู้นำโชคฮะผม ก็เคยหมุนไปแล้วนะครับ ผมเคยเอาของ unique หมุนรอบนึงนะครับ ผมก็ได้เป็นแหวนนะฮะเป็นแหวนมาตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมขายไปประมาณ 4,000 บาทนะท่านผู้ชมนะทีนี้จะมาลองหมุนแหวนอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้อะไรมาดูก็เขามาเรียกโชคไปครับได้อะไรเนาะ ผู้ชมโอ้โห โอ้โหไม่เคยผิดหวังฮะกับตู้นี้ฮะแหวนแมวครับท่านผู้ชมโอ้โหของ unique ชิ้นเดียวเลยนะครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชมผมก็ น่าจะไปแลกของครับ ผมก็ไม่ใช่สายคินะท่านผู้ชมนะ ขอลองไปดูก่อนว่ามีของอะไรที่ มันน่าจะเอามาเป็น unique ไหมนะท่านผู้ชม ก็ ของก็โอ้โหแหวนแมวนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าดีเลยนะครับแหวนนี้ได้ทั้ง SP ได้ทั้งคีฮะคีและคีแรงด้วย โอ้โห ก็เหลือตังค์อีกนิดหน่อยท่านผู้ชม 2-3M ก็น่าจะหาของมาลองหมุนอีกรอบนะครับ ก็น่าจะไปหาดูก่อนนะท่านผู้ชมว่าไอ้ไข่แดงๆเนี่ยมันมีของ unique เยอะนะ ก็จะไปดูชื่อนะครับ แล้วก็จะลองค้นหาดูนะครับ ว่ามันมีอะไรพอจะ ซื้อมาลองหมุนได้ไหม น่าจะเป็นผมว่าน่าจะเอาเป็นแหวนอมยิ้มนะที่คิดไว้นะแหวนอมยิ้มนั่นก็แหวนแซมบ้าหรือแหวนเซเว่นนะ ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณ 2M ถึง 3M นี่แหละครับ ก็ลองดูนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงนะครับ ไม่ใช่มันจะได้ทุกรอบนะท่านผู้ชมนะ ลองค้นหาดูนะท่านผู้ชม ก็ลองมาเดินเล่นสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม ก็ชิวๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ กำไรนะครับ แหวนก็น่าจะ 2,500 ถึง 3,000 น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็น่าจะได้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่แหละ 2,500 3,000 นะ หรือว่าผม จะเอาไปแลกเป็นหน้าสตองนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็เพิ่งตีหน้าเทอร์แตกไปนะฮะ ก็พยายามจะตีเป็นอ150ครับท่านผู้ชม แต่มันแตกฮะ แตกที่บวก5อ84นะครับท่านผู้ชมปิวเลยครับ อีกแค่2ทีนะครับ มันก็น่าจะได้ บวก10อ150ครับ แต่ว่าไม่ติดผู้ชมแตก ไม่เป็นไรครับขำๆไหมครับ นี่ผู้ชมลองหาชิปดูหน่อย ชิปโอ้โหชิป 90,000 เลยนะ 2-3 วันที่แล้วชิปยังแพงอยู่เลยนะท่านผู้ชม นี่ก็ ไม่มีอะไรมากครับของผมก็เหลืออยู่แค่นี้นะท่านผู้ชม ก็แตกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะท่านผู้ชมว่ามี skill บวก8ก็ลงดันชิวๆมาผู้ชมไม่เสียเวลานะ มาลองหมุนดีกว่า นี่อมยิ้มผมนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับก็เข้ามาเลยโชคไปลุยโอ้โหแตกนะท่านผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกรอบนะครับ ก็ธรรมดาครับ มันก็ใช่ว่าเราจะดวงดีตลอด ผมว่ามาเปิดไข่สักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม เงินก็พอเหลือนิดหน่อยนะครับ ก็เอาไข่ชิโนบิดีกว่าเนาะสัก5ฟองเนาะชิโนบิเนาะชิโนบิการเกลือนะท่านผู้ชมนะ ชิโนบิครับชิโนบิอยู่ไหนนะนี่ไงผู้ชมชิโนบินี่นะของเยอะแยะมากมาย ก็ช่างมันท่านผู้ชม ก็ไม่เคยได้ของแรสักทีนะท่านผู้ชมนะ มาผู้ชมก็พอเมาเรียกโชคก็ไปฮะได้อะไรเนาะโอ้โหเข็มฉีดยาสุดยอดไปเลย ก็ผมว่านะครับไอ้พวกไข่พวกนี้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่าครับหลังจากที่เปิดมานะครับก็ค่อนข้างที่จะเกลือสุดๆอะแบบเงินผมหามาเยอะๆผมไปหมดกับเกลือไข่เกลือหมดเลยนะท่านผู้ชม ก็ผมว่าขุดสว่านยังจะดูดีกว่านะยังจะมีของมีอะไร ไปผู้ชมไปต่อโอ้โหสองฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยก็เข้ามาเรียกโชคไป โอ้โหชิปครับท่านผู้ชมบัดโถเอ้ย ก็ ไม่มีอะไรดีๆกับเขาเลยนะท่านผู้ชม เกลือจัดมาผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วขอซ้ำอีกสัก5ใบนะไม่รู้เป็นอะไรนะชอบซ้ำไข่นะก็เข้ามาเรียกโชคไปลุย โอ้โหผู้ชมเป็นไงล่ะกางเกงโอ้โหใบแรกเลย มันก็ยังพอมีดวงอยู่บ้างนะนิดหน่อยนะแต่ว่าผมว่าน่าจะได้แค่นี้แหละไปเปิดให้มันหมดดีกว่าผู้ชม นี่เข็มฉีดยาตามที่คาด ก็น่าจะใช้ดวงจากไข่หมดแล้วครับวันนี้ไปลุยนี่ไงสลิงนะผู้ชมนะ ไปเลยลุย นี่ไงครับสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมไปเลยลุย ใบสุดท้ายนะนี่ไงครับ ก็น่าจะหมดจริงๆแหละผู้ชมวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ